สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Universe นะครับ Universe โอเคเข้าไปเลยนะครับ เพราะที่ผมมีก็มีน้อยมากเลย วันนี้เพียงสุดของผมก็คือ ไกกันน่าเยอะสุดเลย เราจะไปฟาร์มตัวนี้กันนะครับหมูตกกู หญิงเหรอ หญิงจะเลยไม่ได้นะครับผมตัวนี้ 5,500 น่าจะตัวชายอ่ะ แล้ววันนี้จะไปลุยในก็อดซิลล่า อันคือ ก็อดซิลล่าเหรอ ก็อดซิลล่านี่ มีคนน้อยสุด ไม่ใช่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  ไม่มาอะไรนี่ เราก็จะมาถึงเราก็ทำลายนะครับมาถึงก็ต้องทำลายซิ ขอประนึกศึกกับตัวนี้นะครับ ตายจ้า แต่ไม่ใช่ตัวที่บินได้ก่อน เอาของคนที่ ลงโทษนะ โอเคครับนะครับทางนี้ โอเคนะครับมาแล้วกับไฟ กัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ที่สูงกันนะครับ ก็มันอยู่ตรงนั้น เชี่ย อย่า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  อย่าทำผมนะอย่าทำ อย่าทำ ตรงไหนนะ แบบนี้ก็เสร็จดีแบบนี้ก็เสร็จดี แบบนี้ก็เสร็จดี ของน้ำแข็งไม่มีใครเลยเหรองั้นไปเล่นกับนี้ก่อนมัน ตรงนี้จ้า โอเค ตายเรียบร้อย ตรงไหนดีล่ะตรงไหนดีล่ะ กินได้ไม่ใช้อะ อะไรนี่ ก็น่าดูดูโห เข้ามันแล้วกัน โอ้แต่คุณก็มาสิครับคนอยู่ตรงกระทืบ คนอยู่ตรงกระทืบนะครับ เฮ้ย ชิง พี่ชิง ชิงโฆษณา พี่ชิงโหดเกิน พี่ชิง พี่ชิงอย่าทำอะไรผม พี่ชิง โอ้โห ทำลายมึง เลย เฮ้ยวงจักรขนาดใหญ่ เชี่ย ตอนนี้แต่ก็ศึกใหญ่แล้วนะครับผม ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายวัยรุ่น โอเคไหม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว โอเค แล้วต่อภาค 2 นะ ภาค 2 ภาค 2